อย่างไรชื่อว่าไม่ประมาทปัญญาอย่างไรจึงจะชื่อว่าผู้อยู่แบบไม่ประมาทปัญญาเนี่ยนะว่า ไม่พึงประมาทปัญญาพึงตามรักษาสัจจะพึงเพิ่มพูนจาคะพึงศึกษาสันติเท่านั้นนั่นเราอาศัยอะไรกล่าวแล้วดูก่อนภิกษุอย่างไรเล่าชื่อว่าไม่ประมาทปัญญาดูก่อนภิกษุธาตุนี้มีหกคือปฐวีธาตุอาโปธาตุเตโชธาตุวาโยธาตุอากาศธาตุวิญญาณธาตุ ถ้าใครที่น้อมไปพิจารณาโดยความเป็นธาตุหกอย่างนี้แหละเรียกว่าไม่ประมาทในปัญญานะไม่ประมาทในปัญญาด้วยการเจริญธาตุหกให้ปัญญาเนี่ยแล่นไปในธาตุหก ก็ถ้าตั้งคำถามเป็นโจทย์ง่ายๆว่าวันนี้ใครคิดถึงใครโดยความเป็นธาตุหกมั่ง คิดถึงตัวเองว่าธาตุหกเท่านั้นนะอย่างเงี้ยนะ ก็ไปใส่ใจนะเออคนที่นั่งข้างหน้าข้างหลังก็ธาตุหกทั้งนั้นนะเออแต่ลืมอย่างนี้ด้วย ก็ดูก่อนภิกษุปฐวีธาตุเป็นไฉนคือปฐวีธาตุในภายในก็มีปฐวีธาตุภายนอกก็มี ก็ปฐวีธาตุภายในเป็นไฉนได้แก่สิ่งที่แข็งแข็งกำหนดได้มีในตนอาศัยตนคือผมขนเล็บฟันหนัง เนื้อเอ็นกระดูกเยื่อในกระดูกไตหัวใจตับพังผืดม้ามปอดไส้ใหญ่สายรัดไส้อาหารใหม่อาหารเก่า หรือแม้สิ่งอื่นไม่ว่าชนิดไรๆที่แข็งแข็งกำหนดได้มีในตนอาศัยตนนี้เรียกว่าปฐวีธาตุภายใน ปฐวีธาตุทั้งภายในและภายนอกนี้แลเป็นปฐวีธาตุทั้งนั้น คือจะภายในร่างกายดังกล่าวที่แล้วก็ตามภายนอกก็ตามทั้งหมดนั่นก็เป็น ปฐวีธาตุ เพึงเห็นปฐวีธาตุนั้นด้วยปัญญาอันชอบตามความเป็นจริงอย่างนี้ว่านั่นไม่ใช่ของเรานั่นไม่ใช่เรานั่นไม่ใช่อัตตาของเราครั้นเห็นแล้วจะเบื่อหน่ายในปฐวีและจะให้จิตคลายกำหนัดในปฐวีธาตุได้ คำนี้นะฟังแล้วเป็นทั้งญาตปริญญาตีรณปริญญาปหานะปริญญาเบ็ดเสร็จหมดเลย ในข้อ หกร้อยแปดสิบสี่เนี่ยนะ การกล่าวถึงว่าสิ่งใดที่มีลักษณะแข็งแข็งกำหนดได้มีในตนอาศัยตนเนี่ยนะ ที่เป็นปฐวีธาตุภายในเนี่ยผมขนเล็บฟันหนังเป็นต้นอันนี้พวกนี้เป็นญาตปริญญาตรงๆอยู่แล้ว พอจำแนกออกไปแล้วมันก็ไม่มีใครอ่ะนะมันก็มีแต่ผมขนเล็บฟันหนังเป็นต้นเนี่ยนะ